ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์
รักกันรักกันไปนานๆก็ต้องกดติดตาม
กดรูปหัวใจนะคะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ผู้ใหญ่บ้านพาเที่ยวเกาะทัสมาเนียเนี่ยค่ะ อ่าฮะ นั่นแหละ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่
เพจผู้ใหญ่บ้านพาเที่ยวเกาะทัสมาเนียค่ะ
บ้านพาเที่ยวเกาะแทสเมเนียค่ะ
ที่ยังไม่ได้ซื้อเชิญเลยนะคะ 4 ใบ
ค่ะ วัน
10 เหรียญนะคะ4 ใบ 10 เหรียญค่ะ
นี้พิมพ์นะคะได้พาพี่ดีพาน้องรักนะคะ แล้วก็พี่ดีแล้วก็คุณนายพจน์นะคะ
ช่วยค่ะ
มาจากโฮบาร์ตนะคะ มาเปิดอะไรนะคะพี่ดี
วันนี้มีงานออกพรรษาค่ะทางเหนือของทัสมาเนียชื่อเพนกวิน
เพนกวินนะคะค่ะพี่ดีนี่เป็นประธานสมาคมของคนไทยในทัสมาเนียนะคะ แล้วก็น้องรักก็เป็นตากล้องของที่วัดของประจำของคนไทยในทัสมาเนียเลยนะคะ
สวัสดีด้วยค่ะ ของประจำ
พี่
ค่ะ
และ
ดีกำลังจะเป็นอบตนะคะ
พี่ดีก็จะสมัครอีกตำแหน่งหนึ่งนะคะอบตนะคะค่ะ
ค่ะ คุณออกพรรษาค่ะ
ออกพรรษาอีกรอบหนึ่งนะคะ
ค่ะอีกรอบหนึ่ง
ทางตอนเหนือ
ใช่ทางตอนเหนือ
ค่ะเมื่อ2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเราไปทำทางตอนใต้เพราะว่าเรามีวัดอยู่ที่นั่น
ใช่ ใช่วัดสังฆรังสีค่ะ
ใช่ไหมคะ วัดสังฆรังสีทางโฮบาร์ตนะคะตอนนี้คือว่าเราเดินทางจากเพนกวินเนี่ยค่ะไปโฮบาร์ตใช้เวลาประมาณ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
4-5 ชั่วโมงนะคะ
อือ
ตอนนี้ทางนี้วันนี้ทางโฮบาร์ตก็เลยย้าย
ก็เลย คณะ
คณะโฮบาร์ตนะคะแล้วก็มาช่วยค่ะ
คนมาช่วยทำบุญค่ะงานออกพรรษาโดยคุณเพนนีและคุณแกรี่นะคะซึ่งเป็นเจ้าของสถานที่นะคะ
ค่ะ
รวบรวมคนไทยและคนฝรั่งนะคะที่มีจิตใจทำบุญนะคะทำบุญกุศลในงานหนึ่งครั้งนะคะปีหนึ่งก็หนึ่งครั้งเองงานออกพรรษานะคุณน้องพิมพ์ด้วยนะคะผู้ใหญ่บ้านเราก็เลยพามาชมนะชมสถาน
ศาลาของที่นี่นะคะธรรมศาลาอีกอันหนึ่งนะคะ ของทางเหนือนะคะเพนกวินนะคะโดยเป็นบ้านของคุณนายเพนกับคุณแกรี่นะคะค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่าวันนี้เราจะพาไปดูมีอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันค่ะบรรยากาศในงานนะคะ โอ้แล้ว อ่ะเข้ามาแล้วเข้ามา อ้าว เข้าเลยเข้าเลยเข้าไปเข้า โอเค โอเค ยิ้มค่ะยิ้มหวานอ่ะพี่แต้มเข้าไปดิพี่ดาเข้าไปเร็ว เข้ามาอ่ะ หนึ่งสองสามสี่ ถวายอาหารแล้วนะคะ วันนี้อันนี้คู่กันนะคะ คุณเพนกับคุณแกรี่นะคะ เจ้าภาพของบ้านนี้นะคะ นี่ค่ะทำบุญถวายผ้าป่านะคะ ที่เพนกวินนะคะ ส่วนหนึ่งของเกาะทัสมาเนียนะคะ ทางตอนเหนือนะคะ แล้วนี่แต่ละคนมาจากโฮบาร์ต แล้วก็มาจากเดโลเลนนะคะ พี่อาภา น้องจิ๊บจากเดวันพอร์ตนะคะ อันนี้พี่อะไรเอ่ยคะ
พรค่ะมาจากบริสเบนค่ะ
พี่พร อ๋อมาจากบริสเบนเหรอคะโอ้โหมาจากบริสเบนเลยมาไกลเลยนะคะเนี่ย ค่ะอันนี้เนาะ ฮะ และนี่อ้อมนะคะ มาจากเบอร์นี่ พี่อูมาจากเดวนโฮบาร์ตนะคะ พี่อูสตาร์สยามมาจากเดลองเซตัน
สตาร์สยาม
ที่สอาร์สยามนะคะ นั่นเดียด้านหลังนะคะ จากบิวตี้พอยต์ นะคะ อันนี้หนูนานะคะ จาก ลองสตันค่ะนี่เป้จากโอเวอร์ตัน อันนี้รับอาหารออกมาถวายจากพระแล้วนะคะ นี่พี่ดานะคะ
สวัสดีนะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ อันนี้พี่ วัสนานะคะ อยู่เบอร์นี่อยู่วินยาร์ดนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นหนูนานะคะ อยู่ลองเซตันค่ะ ร้านอาหาร ถุงทองไทยนะคะ ค่ะ นั้นพี่เขามาจากบริสเบนนะคะ แล้วก็อันนั้นพี่นานะคะ มาจาก ลาโทบนะคะ นั่นน้องอ้ำนะคะ มาจากเบอร์นี่ค่ะ เจ้าของร้านถุงไทยแดงเดิมนะคะ ค่ะ มาจากหลายพื้นที่นะคะ วันนี้น้องแพทสุดสวยนะคะ อยู่ที่เพนกวินนะคะ จ้า
วันนี้เจ้าแม่ค่ะ เจ้าแม่ค่ะใครมาเพนกวินต้องมารายงานค่ะ
เจ้าแม่ใช่ไหม ใช่ไหมคะ อันนี้พี่ดีนะคะ ประธานสมาคมของคนไทยในทัสมาเนียนะคะ
ค่ะกำลังจะสมัครอบตนะคะ
อันนี้พี่กุ้งนะคะ มาจากเพนกวินนะคะค่ะ
คนนี้ลูกสาวอยู่โฮบาร์ตลูกสาวสวยมากอยู่โฮบาร์ต
น้องอีฟเนาะน้องอีฟจ้ะอ่าฮะ
เจ้าแม่ขาย potato ไม้เสียบอ่ะโอ้ชื่อดังในสลัมมังก้ามาร์เก็ตเลยค่ะ
potato ใช่ไหมคะ ใช่ ใช่ไหมคะ อันนี้นิชานะคะ ใครติดต่อรถโค้ดอะไรอย่างนี้ติดต่อได้เลยนะคะ
โฮบาร์ตนะคะ
โฮบาร์ตนะคะ
ฟรีฟรีฟรี special price special price
ฟรีเห รอ special price นะคะ อันนี้น้องสุนะคะจากโฮบาร์ตเหมือนกันนะคะ
ติดต่อแดนได้เลยค่ะ
ติดต่อแดนนะคะ หางเครื่องประจำวง
แดนอย่างเดียว แดนกระดิ่งอะค่ะ
ไม่คณะอะไรคณะ
คณะอะไรคะ
คณะหมุนอุ้ยปุ้ยอะ
หมุนอุ้ยปุ้ย
มุยอุดปุ้ย
คนนี้ดูแลสถานที่ดูแลแต่งตัวให้ผู้นักแสดงนะคะ
นะคะ
คนนี้จากโฮบาร์ต
พี่อ้อยใช่ไหมคะ ค่ะจากโฮบาร์ตนะคะ อันนั้นตุ๊กตานะคะ ก็จากโฮบาร์ตเหมือนกันค่ะ คิงตันนะคะ
อันนี้ทีมสนับสนุนด้านการเงิน
ได้การเงินใช่ไหมคะ
support ด้านการเงินค่ะ
ค่ะเดี๋ยวนะ ขนมน่าทานทั้งนั้นเลยนะคะลูกชิ้น
ค่ะขนมน่าทานเลยค่ะ
พี่มาจาก บริสเบนใช่ไหมคะ
โกโค้ชค่ะโกโค้ช
โกโคสนะคะ มาตรงเลยนะคะ เพื่องานนี้โดยตรงเลยค่ะ
ตรงเลยค่ะ แต่ปีหน้ามาใหม่
ปีนี้โอ้โห
หน้ามาใหม่
ผัดไทยนะคะเนี่ย
ปีหน้าจะเอาตะหลิวอะไรมาเองเลย
โอ้โห ลงทุนเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ
ไลฟ์สดเลยนะคะเนี่ย
อันนี้พี่ยาดากับพี่อ้อยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอนแก่น
ขอนแก่นนะคะ อันนี้นะคะ อาหารที่ทำถวายมาเข้ากล้องค่ะ อันนี้พี่กำไลนะคะ มาจากเบอร์นี่ค่ะ นะคะ อันนี้น้องๆต่างๆนะคะ นี่ก็จะเป็นโรงทานนะคะไทยคิทเช่นนะคะดำเนินการโดยพี่อ้อยนะคะ พี่อ้อยนะคะจะเบิร์นหยาด
ค่ะ มาจากพิจิตรค่ะ
ยินหยาดเนาะโอ้โหกล้วยทอดใช่ไหมพี่
ค่ะ อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยใช่ไหม เขาบอกอร่อยเดี๋ยวต้องชิมค่ะเดี๋ยวต้องชิม มาจากไหนคะโทษนะคะ
Sister Beach ค่ะ
ฮะ
Sister Beach
อ๋อซิสเตอร์บีดนะคะ นี่ก็สวยนะคะพิมพ์ไปมาแล้วสวยมาก ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะค่ะ ช่วงนี้ก็พิธีทางศาสนาในศาลาแล้วก็ค่ะ
คืออะไรจ้าน้อง
ลาเฟิลค่ะ
รัฟเฟิลนะคะ อ๋อขายยังไง
อันละ3เหรียญนะคะ
3เหรียญ
อันก็5เหรียญค่ะ
เหรอคะงั้นเอาพี่เอา10แล้วกันเนาะ มาน้องเป้นะคะ น้องแอปเปิ้ล <laughs> น้องเปิ้ลนะคะ อันนี้ครัวแม่สีนะคะแท็กซี่แม่สีนะคะ เนี่ยค่ะ ทานขับข้าวทานข้าวกันนะคะ เปิ้ลอร่อยไหม อร่อยเนาะกินอะไรอ่ะ
เขาบอกว่าขนมครกแต่เป็นพาย
เอาเหรอ <laughs> เขาทำจากครกเป้าไอ้นั่นมันมั้ง เออนะ เออ นี่นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็นี่ก็น้องรักรักอ้าวงานไหนงานไหนต้องขาดไม่ได้นะคะ ขนมคุณน้องรักนะคะสุดสวย อร่อยไหมจ๊ะ เอาเหรอ <laughs> อันนี้
บดบังรัศมี
อร่อยกันไหมครับ อร่อยไหมครับ อร่อยเนาะ อันนี้นี่นะคะ อันนี้ก็ก๋วยเตี๋ยวนะคะทำไม่หยุดค่ะ
ไม่หยุดเลย
ค่ะ
อร่อยจ้ะ
นั้นมันบริเวณกว้างขวางค่ะ อร่อยไหมเล็ก แล้วทำไมไปอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไม่เอาอันนี้เอา
อบตกับผู้ใหญ่บ้านนะคะมา
อบตนะคะ วันนี้จะสมัครแข่งชิงนะคะ
ค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านนะคะ
This lady over here with the basket.
ยิ้มหวานนะคะ เราสองคนฟ้าแฝด ฟ้าแฝด
ถ้าอยู่ในกล้องไม่
Okay, everybody, thank you again for coming.
เราเต็มกันเลยใช่ไหม
We hope you please enjoy.
ยิ้มหวานเข้าไปอยู่ด้านอ่ะเข้ามา
We are
เดี๋ยวจะไปตัดต่อเข้ามา
Raffle with some prizes. It's Thai traditional
ยิ้มหวานนะคะ
called soy dao.
สวยค่ะ
After you have lunch, buy some ticket from us, okay? Buy some ticket from us. It's a lot of things to win today, okay? Don't forget.
โอ้โห
All the money go to the temple. Thank you, สาธุ
เป้ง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 ค่ะเป้
ไม่ใช่น้องเป้งนะ น้องชื่อน้องแป้ง
อันนี้เจ้าภาพผัดเองเลยนะคะผัดไทย
โอเคจากทางด้านนี้มีอะไรนะคะวันนี้
นะคะ นะคะรอค่ะขายดีค่ะ
คุณตุ้มจาก
มาดามผัดไทยนะคะ
ซันชัยโค้นะคะกับคุณวันนะคะซันชัยโค้นะคะกล้วยแขกวันนี้นะคะคุณตุ้มคุณ
พี่เข้ามาจากโกโค้ชใช่ไหมคะมางานนี้โดยเฉพาะเลยนะคะค่ะ
ก็มีจักรยานนะคะ ขอ4 ใบนะคะด้านนี้ขอ4 ใบ ใครค่ะใครยังไม่ได้ซื้อซื้อเลยนะคะเงินทุกบาททุกสตางค์2 ใบเท่าไหร่นะ2 ใบ 5 2 ใบ 5 4 ใบ 10 2 ใบ 5 4 ใบ 10นะคะ เอา4 ใบนะคะคุณพี่ด้านนี้4 ใบนะคะใครขายตั๋ว ขอ4 ใบ 10 เหรียญนะคะ4 ใบ 10 เหรียญด้านนี้นะคะ4ค่ะ
ทำไม
ซันชายค่ะวันนี้
ใช่ไหมเปิดเลยโดยเฉพาะเลย
ฝนไม่ตกแน่นอนปักตะไคร้รอบวัดเลย
ใช่ไหม
12นะคะได้จักรยานนะคะวันนี้นะคะ
ผู้โชคดีนะคะจักรยานค่ะ มาเถอะโอ
สรุปแล้ว12ใช่ไหม
กัน
เอามา
Talk together
38โอ้พาเช็ดตัวซื้อดูเห็นมา
คุณสามีนะคะ ซื้อจับฉลากแล้วนะคะ
นะคะ
โอเคสวยค่ะ
Your lucky number 4.
อ้าวโฟ
Number 4, please. เอามาเองนะ 5 for 5, 5 for 2, 4, 4 for $10. 5 for $5 ค่ะ
บรรยากาศนะคะ การจับฉลากนะคะ จับฉลากนะคะ เบอร์อะไรอ่ะ
คอแห้งคอแห้งเป็นพงแม่ชมยงขอน้ำกินที น้ำบ่อพี่ก็ไม่เอาน้ำบ่อพี่ก็ไม่เอากินจริงๆน้ำเริ่ม35 ดีกรี ต่อไป
เป็นไงล่ะคะ อร่อยไหมจ๊ะ
อร่อยค่ะ
อร่อยเนาะ อันนี้ของรางวัล ได้ชุดได้รางวัลของที่นี่จะมานอนมาดีเลยนะคะ สมัย
Can you get 016 please? เลขเข้ามาเลขเข้ามานะคะ เงินทุกบาททุกสตางค์หนูขอ
สมัย ตกลงใครเป็นสาวขอนแก่นเนี่ย ใครเป็นคนสาวขอนแก่น สมัย โอเคนะโกโค้ชใช่ไหมคะ มางานนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ ค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ โอเค สมัย yummy yum
ผัดไทยข้าวผัด
โอ้โห มาโดยตรงเลยนะคะเนี่ย มาจากโกโค้ช
สั่งตรงมาเลย
สั่งตรงมาเลยนะคะเนี่ยจากโกโค้ชใช่ไหมคะพี่ โอ้โห ได้บุญเยอะมากอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ จ้าอนุโมทนาบุญค่ะ จ้าอนุโมทนาบุญค่ะ โอเค สมัย
2ใบ5 4ใบ10นะคะ เอา4ใบนะคะ คุณพี่ด้านนี้4ใบนะคะใครขายตั๋ว ขอ4ใบ10เหรียญนะคะ
ยิ้มค่ะ
017
สมัย
อยู่ตรงนี้นะคะ
ยิ้มค่ะ สวย ยิ้มค่ะยิ้มสวยค่ะ โอเคอาหันหน้ามา โอเค
After you have lunch, buy some ticket from us, okay? Buy some ticket from us. It's a lot of things to win today, okay? Don't forget.
โอ้โห
All the money go to the temple. Thank you, สาธุค่ะ
สาธุ
You are beautiful.
สวยสวย
I am from
ยิ้มหวานค่ะ ไม่หวานห้ามยิ้มนะ สวยค่ะยิ้มเลยนะคะ พี่นายิ้มก่อน ยิ้มค่ะ หันหน้ามา อันนี้เด็กๆจากเบอร์นี่นะคะ วิญญาณเพนกวินนะคะ อันนี้น้องซิม อันนั้นน้องอะไรคะ ตุ๊กตานะคะ อันนี้คุณนายจูน อันนี้คุณนายอ้อมนะคะ พี่เหมือนพี่จำลองเลยอ่ะ อีกคนนึง เมื่อกี้พิมพ์ทักไปแล้ว ใช่ก็เมื่อกี้พี่บอกมาจากโกโค้ดก็เลยว่าโอ๊ยตายแล้วทักผิดอีกแล้วเรา ใช่ไหม อร่อยไหมคะคุณพี่ ทานค่ะทานค่ะ มาจากโกโค้ดโดยเฉพาะเลยนะคะ อร่อยสมชื่อค่ะ มาจากควีนแลนด์เลยนะขอบคุณค่ะพี่ค่ะค่ะ อร่อยไหมคะ แต่ละคนกันนะคะ ลองทานนะคะ อร่อยนะคะ มาจากโฮบาร์ตตั้งแต่ตี 4ใช้เวลาเดินทางนานมากเลยนะคะ4 ชั่วโมงเนาะ เนาะอือหือ ใช่ไหมคะ คนเก่าไอ้คนขับก็คือผู้สูงแล้วนะคะ
สูงไว้สูงไว้ค่ะ สูงไว้สุดตาย
ต่อไปของ
นี่จากฟินแลนด์ครับ
หลายที่ที่เราจะไม่รู้จักมาทั้ง ลองเชสตันมาทั้ง ดูนี่โฮบาร์ต มากันเยอะแยะเป็นเรื่องยาก
โอเค
อย่างการที่เรามาทำบุญเนี่ย เราถือว่าเรา
ในวันนี้เราได้ปัจจัยจำนวน 4,720 เหรียญสาธุดังๆเทวดา
สาธุ
เป็นเท่าไหร่ครับ 5210ครับสาธุดังๆครับ
สาธุ
ยอดรวมผ้าป่าและสอยดาวนะคะวันนี้ก็ยอดรวมทั้งหมด 6,261 ค่ะ
สาธุค่ะ
ได้ ทำบุญวันนี้นะคะทำบุญผ้าป่ามหากุศลนะคะ ก็ ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่มาจากควีนสแลนด์นะคะซันไชน์โคสต์โกลด์โคสต์นะคะบริสเบนแล้วก็ มาจาก โฮบาร์ตนะคะ แล้วก็เพื่อนบ้านใกล้เคียงนะคะที่มา ร่วมบุญกันวันนี้ก็ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ
And not only are they good chum, good friends.
สาธุสาธุ สาธุอนุโมทามิ
ยตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะธามณิโชติรโส ยะธา
กินังกายกรรมังวา
สวยสวย
ขยับมาฝั่งนี้
อีกท่านหนึ่งอะ ชอบกดไลค์ <laughs> อันนี้เบื้องหลังกันนะคะ แต่ละคนนะคะ ค่ะ หมดแล้วนะคะ
งั้นก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะ
สาธุค่ะ
เอา พอประมาณ เอาพอประมาณนะกลับไปเจอกันที่วัด อย่าเอาความขมขื่นมาทิ้งที่นี่
แต่ท่านพูดมันเหมือนตาเห็น
ไปแล้วรีบไปแล้วเดี๋ยวจะโดนไล่ครั้งที่สอง ไปไว้เจอกันนะ
กลับนมัสการค่ะ ตอนนี้ท่านก็เดินทางกลับโฮบาร์ตนะคะ กับพระเบียร์นะคะ เพราะว่าที่เกาะเราจะมีพระอยู่แค่2รูปนะคะ ค่ะ เพราะว่าเดินทางใช้เวลาประมาณ4ชั่วโมงถึง5ชั่วโมงนะคะ
ไปแล้วเบียร์ไปไหนอ่ะ
ค่ะงวดเนี้ย23 <laughs> ใช่ ซื้อหวยนะคะ23ถ้าเกิดออกมานี่ดังเลยนะ ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย อ้าวร้องเพลงส่งสักเพลงหน่อยสิ
เอาทันร้อนแล้ว พิมพ์ก็ได้พามาจบคลิปผู้ใหญ่บ้านพาเที่ยวเกาะทัสมาเนีย ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ เจ้าภาพวันนี้นะคะ ก็คือคุณเพนนะคะ แล้วก็คุณแกรี่นะคะ ที่มาทำให้มีศาลาวันนี้อีกทำธรรมศาลาอีกที่หนึ่งนะคะ ที่เพนกวินนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณ พี่ๆน้องๆโฮบาร์ตนะคะ แล้วก็ นะคะแล้วก็ของ วิญญาเพนกวินที่นี่นะคะ แล้วก็ เบอร์นี่ลองเซตัน โกโค้ด โกโค้ดด้วยนะคะ หลายๆคนนะคะที่เข้ามาร่วมพิธีกันวันนี้นะคะ ถ้าเกิดขาดคนใดคนหนึ่งก็ไม่สามารถสำเร็จไปได้นะคะยอดวันนี้เท่าไหร่นะคะ
6,291.25 บาท
สาธุด้วยกันนะคะค่ะ ต่อไปนะคะ มาดูกันนะคะว่าต่อไปพิมจะพาคลิปไปเที่ยวไหนกันอีกนะคะ ถ้ายังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ อ๋อนั่นแหละค่ะมาแล้วค่ะมกทายกนะคะโกโค้ดเลยนะคะพี่มาจากในตรงจากโกโค้ดเลยนะคะ
ดาราฮอลลีวูด
ดาราฮอลลีวูดเลยนะคะ ค่ะ ค่ะยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ถ้าเกิดจะไปเที่ยวไหนต้องบอกว่าไปไหนคะ
ค่ะ ไปเที่ยว
ผู้ใหญ่บ้านกับเกาะทัสมาเนียค่ะ
ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์
ถ้าเกิดรักกันไปนานๆก็ต้องกดติดตาม
กดรูปหัวใจนะคะ
Subscribe Subscribe.